วัสดีลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์เล็กแดงจะมาแจ้งนะครับ ลูกศิษย์ที่ทำการฝากดวงเสริมเฮงฝากขอพร7วัดดังกับอาจารย์ยักษ์แดงที่ฮ่องกงนะครับ ในวันที่2ถึง4กรกฎาคมนี้นะครับ อาจารย์จะทำการปลุกเสกด้วยการเปิดดวงของเรานะครับดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย การคำนวณลัคนาราศีนั่นเอง แล้วก็จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดพร้อมกับใส่ในซองที่มีคำว่าฝู ซึ่งแปลว่าความร่ำรวยนั่นเองในด้านหลังอาจารย์จะเขียนยันมงคลของบ้านก็คือยันรวยรับทรัพย์ณชาลิติให้ด้วย ดังนั้นนะครับ ทุกคนที่ฝากขอพรฝากดวงมาสบายใจได้นะครับ ว่าคุณคือหนึ่งในคนที่ไปขอพรกับอาจารย์ในทริปฮ่องกงนี้ด้วยกัน เพราะดวงของคุณจะอยู่กับอาจารย์ในทั้ง 3 วันในการขอพรทั้ง 7 วัดเลย ขอให้ทุกคนที่ฝากดวงเสริมเฮงหรือฝากขอพรที่ฮ่องกงในครั้งนี้นะครับ ได้รับพรที่ร้องขอได้รับประสิทธิหรือบารมีจากทวยเทพเทวดาและตัวอาจารย์เองที่มีท้าวเวสสุวรรณหรือท่านพ่อยักษ์แดงด้วยขอให้ทุกคนนะครับที่ฝากดวงในครั้งนี้สำเร็จในพรที่ได้ ครั้งนี้อาจารย์จะเน้นย้ำในการขอพรเรื่องของการได้เงินได้ทองได้โชคลาภวาสนาบารมีครับ ขอให้ทุกคนรวยรับทรัพย์นะครับ สาธุจ้า